หนึ่งในพระภิกษุชื่อดังฐานะนักเทศน์นามอุโคตที่คนสมัยก่อนรู้จักกันดี ท่านยึดมั่นในแนวทางพระพุทธศาสนา ผู้คนยอมรับครับว่าท่านเป็นพระแท้กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงหลวงปู่ปัญญานันทภิกขุวัดชลประทานนั่นเอง
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you.
สวัสดีครับ ตอนเป็นเด็กสมัยเรียนมัธยม ผมยังจำได้ดี ในขณะที่ทุกเช้าวันอาทิตย์หลังเคารพธงชาติ ทางสถานีวิทยุทุกคลื่นเนี่ยเขาจะถ่ายทอดสดรายการธรรมะเพื่อประชาชน ก็จะมีพระมาเทศสลับสับเปลี่ยนกันทุกอาทิตย์ และพระที่เป็นขาประจำมาเทศให้ฟังบ่อยๆ ก็คือหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุนั่นเองครับ ตอนนั้นเรียกกันว่าหลวงพ่อเพราะว่าอายุท่านยังไม่เยอะ ที่ผมจำได้เพราะว่าท่านเป็นคนใต้เวลาเทศสำเนียงก็จะออกไปในแนวทองแดงนั่นเองเลยครับ ตอนหลังผมมาอยู่กรุงเทพก็เคยไปทำบุญที่วัดท่านบ่อยๆ และต่อมาน้องชายก็โชคดีได้เข้าบวชเรียนอยู่ที่วัดชลประทานถึง3 ปี จึงทำให้ผมได้ซึมซับคำสอนของท่านไปด้วย 9 ข้อต่อไปนี้แหละฮะ หลวงปู่ปัญญาได้นำมาสอนบรรดาศิษย์และก็บุคคลทั่วไป ซึ่งก็ได้แก่ข้อที่1 อันนี้เป็นประโยคทองของท่านเลยนะฮะที่พวกเราคุ้นกันดีจนมีการทำสติกเกอร์ไปติดทั่วบ้านทั่วเมือง ก็คือคิดดีพูดดีทำดีคบคนดีย่อมพาเราไปสู่สถานที่ดี อันเนี้ยเป็นแนวปฏิบัติที่ได้ผลดีรวมถึงนำพาชีวิตมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นจริงๆครับ ข้อ 2 อย่าอยู่อย่างเป็นทุกข์จงอยู่อย่างสบายใจ พูดง่ายๆไม่เสียชาติเกิดที่เป็นมนุษย์ก็สุขหรือทุกข์น่ะมันอยู่ที่ใจเราทั้งนั้นดังนั้นต้องสุขให้เป็นทุกข์ให้ได้ ข้อที่3ก็จงทำตนเป็นคนไทยอย่าไปทำตนเป็นคนทาส โดยเฉพาะทาสกิเลสตัณหาความโง่เขลาเบาปัญญาทางแห่งอบายมุขอันเนี้ยหลวงพ่อย้ำนักย้ำหนานะครับ ข้อ4อยู่เพื่อทำหน้าที่ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ทำงานเพื่องานอันนี้ตรงไปตรงมาครับไม่ต้องคิดซับซ้อนอะไรให้มันปวดหัว ข้อ5ที่หลวงปู่สอนก็คือว่าพระพุทธศาสนาของเรานั้นไม่มีคำว่าดลบันดาลหรอกครับ ต้องการอะไรก็ลงมือสร้างเหตุ แล้วแต่เหตุดีก็ย่อมทำให้เกิดผลดีตามมาเป็นอันว่าเราอยากได้อะไรก็ต้องลงมือทำเอาเองละกัน ข้อที่6จงช่วยการสอนธรรมะเติมปัญญาความถูกต้องให้กับผู้คนอย่าไปเสกของขลังหรือว่านำพาให้โง่งมผิดหลักการทางพุทธศาสนาเลย ข้อที่7การลงมือทำให้ดูเป็นตัวอย่างนั้นถือว่าเป็นการสอนที่ดีศักดิ์สิทธิ์และก็ได้ผลที่สุด ส่วนข้อที่8คนเราต้องรู้จักพิจารณาตัวเองได้ตักเตือนตัวเองได้และที่สำคัญแก้ไขตัวเองได้ถึงจะดีนะครับ ข้อที่ 9 บทสรุปก็คือเราควรประพฤติธรรมเพื่อจะได้ขัดเกลาดูแลตัวเองไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว นี่แหละครับคำสอนหลวงปู่ปัญญานันทภิกขุ ภิกขุผู้เน้นเรื่องความมีปัญญาตามชื่อของท่านเลยนะฮะ ตอนหลังเนี่ยท่านได้ดำรงตำแหน่งพระพรหมมังคลาจารย์ แล้วก็ได้มรณภาพตอนอายุได้ 96 ปีเมื่อพ.ศ. 2550 ซึ่งผู้คนก็ยังระลึกถึงท่านอยู่เสมอ ก็ขอโมทนาสาธุนะครับ ทุกวันขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แตงวรสิทธิ์